สวัสดีครับผม เช้านี้พามายามกับหนูครับ มาใส่ไว้แต่เมื่อวาน แฮะ ใส่ไว้ตอนแลงนะฮะ แต่เบิ่งครับว่าสิหมานหรือบ่หมาน นี่ครับผม ใส่ข้างป่ามันครับผม เจ้าของป่ามันเขาบอกว่า มีหนูแล่นครับ มีหนูมากินมันเขา เฮาก็มาลองเบิ่ง หลังแรกครับผม หลังแรกไม่มีนะฮะ บ่ออกครับผม หลังแรก หลังต่อไปครับผม เบิ่งว่าสิมีผลงานบ่ครับมื้อนี้ โดนแล้วครับ บ่ได้ใส่กับหนูจักเทื่อ มันจะมีให้ไหม ครับ ใส่ข้างๆ ทางนี่แหละครับผม ยังไม่เจออะไรเลย สองหลังแล้ว เฮ้ ลุ้นต่อ ลุ้นต่อครับผม
ลงเจ้าของที่คนเลย
ไหน มีไหม ไม่มี ฝนตกลิ่นๆ ครับผม
ฝนตกบ่
จักหนูมันออกหรือบ่ออก เพื่อฟุกออกครับผม <laughs> เพื่อฟุกออกพอได้โต ลุ้นต่อ จะมีให้อีกบ้างไหม อยู่ไหน บ่เข้าอีกครับผม มิดคือเก่า เฮ้ แต่ทางงามอยู่ครับผม ทางสวยมากเลยนะฮะ โอ้ แต่มันงามขนาดครับผม เบิ่งต้นมัน อู้ มีแต่บะลำใหญ่ๆ ธรรมดาที่ไหน
จะกินจนเกลี้ยงเลย เออมันมีกินมันบ่
ใส่เหยื่อมันครับผมเฮ้สงสัยมันกินมันจนเบื่อแล้วมั้ง มันอยู่ไกลป่ามันนี่เฮ้เฮ้ มันเลยกินมันเยอะไปหน่อย ไปทางในโต๊ะ
คุยกินมันจนจะตายแล้วมั้ง
มุดไปทางนี้โต๊ะ โอ้ยหนูโกยกินหัวมันครับผม
หนูพูดตะโกยเองคุย
ห้อยหนูโกยกินครับผม
ต้องไปคุยต่อมัน
เป็นพุ่นเลยอู้ โกยพรุนหมดเลย นี่ครับผม
คุยกินหัวมัน
โอ้โกยหนู โกยกินหัวจนหมด โอ้ธรรมดาที่ไหน
มันไม่ออก
มันไม่ออกมันไม่ออก
บอกอีก
ปูดแต่ละหมองครับผม โอ้ยกินหัวมันหูโจโปเจเปเลย ยังไม่ออกยังไม่ออก
มันตกบ่ เจ็บตัวนี่
ฝนตกลิ้นน้ำครับผมย่านหนูบ่ออก ย้อนฝนตก หลุนอีกครับผม ว่ามันจะมานให้บ้างไหม
บ่มี
บ่มี เฮ้ ยังเงียบอยู่ ห้าหกหลังแล้วครับเฮ้ ดักอยู่จุ่มเดียวยังบ่ถึงหนูเลย ธรรมดาที่ไหน
ทางนี้
ไปฟังผลต่อครับผมสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายจะเจออะไรบ้างไหม เจออะไรบ้างไหม ฮึบฮึบ
เลย
มิดซีรี หนูบ่ออกเลยครับ แต่ทางห้อยโกยกินสุดยอดเลยครับผม ฝนมันตกแล้วครับ เมื่อคืนฝนตกลินลินนะฮะ หนูไม่ออกเลย บรรยากาศยามเช้าครับผม อยู่หลังหมู่บ้านครับ บ่ได้ใส่ไกลเลยครับผม นี่ครับ เป็นป่ามันครับผม หนูมาอาศัยอยู่ บ่หมานครับผม แฮะ อย่างไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอะนากะดะนำครับผม สำหรับคลิปนี้ไม่หมานนะฮะ สวัสดีนะฮะ บายบาย